นี่
กลับมาอีกแล้วกลับมาที่ตลาดสีหอมที่เคยวันนี้มาร้านนี้เลย หนองกุ้งนางนะ
นี่วันนี้เออพามาดูผัดกะเพรานะคะ สปป.ลาว นอกจากอดีตช่างภาพเนาะ เป็นพ่อค้าขายผัดกะเพรา ไม่มั่นใจนะว่าเป็นอดีตอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังรับรับรับอ่าถ่ายภาพอยู่ด้วย น่ากินมาก อันนี้มีเป็นกะเพราหมูอย่างเดียวใช่ไหมคะ กล่องหนึ่งเก้าพันก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบบาท ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะร้านนี้
โอ้อย่างนะ โก้กับชาไทยเอาผสมกันได้ เอาคนละจอกอ๋อนึกว่าผสมกัน ใจเลยใช่ไหมคือ เพิ่มความละมุน
กะเพรา
ก็กลางทั่วไปเฮ็ดจังไดแล้วก็เอารถ <laughs> ไม่ได้เอาแยกดอก มื้อนั้นไอ้มาห้านตัวเปิด มื้อวันวันวันจันทร์ วันเออมื้อวันกรรมกรอ่ะเออห้านตัวเปิด ไปสั่งห้านนั้นไปสั่งห้านนั้น
นี่ทาแป้งมากเลยนะคะ
เออ เอาหมูลงปุ๊บเอาเพชรลงปุ๊บเอาน้ำเทนี่มันต้มหมูตัวมันมันผัดกะเพรา อยากให้อยากให้ เราใส่น้ำมันคั่วเพชรคั่วเอาเอาหมูลงหมูยังไม่ตุ้มตั้มเอาน้ำเทเลย เอ้า อันนี้มันผัดอันนี้มันต้มหมูมันมันผัดกะเพราว่าที่ยังหนีแล้ว เลยสั่งแล้ว โอ้ อยากให้อยากให้ มาฮะนี่ก็มาเปิด
โอ้โหอันนี้ไม่ห่วงผัดไม่ห่วงใบกะเพราเลยค่ะ ลูกค้ารอเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
นี่เอาเอาอย่างนี้ โกโก้เนาะ เป็นเมนูขายดี มาเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะอันนี้จะเป็นอะไรนะ ชาไทย มันม่วง นมสดนมอันนี้นมฮอกไกโด นมสดฮอกไกโดนะ นี่เป็นชาเขียว แล้วอันนี้เป็นโกโก้นะครับนี่เดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูทีละอัน นี่ให้ดูแบบโอ้โห เดี๋ยวกุ้งนางคนให้ดูด้วย
โดย
นี่
ก็ตามคิวแล้วจะไปรัดคิวใส่
แบบยืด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 เหนียวเหนียวยืดยืดอ๋อมาอันนี้บ้างอันนี้บ้าง อันนี้ยืดทุกอันเนาะ เอ๊ ยืดจนมือเหนียวอันนี้นมเหนียวไหม อันนี้นมก็เหนียวเนาะ นี่นะครับ ก็ม่วง เหนียวอันนี้
กะเพราโต๊ะโยก
ชาไทยเนาะ ต้องห้าพันกีบ นี่ตอนนี้มีทั้งหมดห้ารสห้ารสชาติมีโอกาสจะเพิ่มไหม นมชมพูด้วยเนาะแล้วก็กำลังคิดค้นอีกหลายเมนู <laughs> นะ เรียกร้องต้องการเนาะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมีนมชมพูเพิ่มเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวรสชาติอื่นๆกำลังคิดค้นอยู่ตอนนี้อยู่ในห้องวิจัยอยู่ เนาะ นะครับนี่ถ้าใครมานะก็อย่าลืมมาร้านนี้นะครับจะอยู่ข้างๆกับ นี่กับแลนด์มาร์คของเราตรงนี้เนาะนมอ่าข้าวห่อไข่ อยู่ข้างกันเด้อไปที่ตลาดก็อยู่ข้างกันเด้อ <laughs> อ๋อเอาเลยดีครับสั่งได้เลยเด้อนมเขียวบ่ นะโอเคก็คลิปนี้ขอบใจเด้อ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคนถามแฟรนไชส์เยอะมากฝั่งไทยส่งบ่ เนาะ นะครับก็คอยติดตามไว้แล้วกันถ้าเกิดใครสนใจว่าตอนนี้ฝั่งไทยมีกระแสเรียกร้องมาอยู่ นะครับตอนนี้ขอไปศึกษาเรื่องวิธีการขนส่งก่อน เนาะ นะครับ กำลังศึกษาอยู่เร็วๆนี้เนาะ โอเคคลิปนี้ขอบใจเด้อ ใช่ ศึกษาตอนนี้ลองไปศึกษาวิธีว่า
นี่ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
จะข้าม ส่งข้ามประเทศยังไง
เมื่อนี้
แค่นั้นเอง
เตรียมมาขายกระต่อ
เพราะว่าเดี๋ยวรถไอ้รถแช่เย็นมันมีอยู่แล้วแต่ว่าระหว่างทางที่
มาทันก็ทันมาทันแล้วก็แล้วเนาะ
จากเวียงจันทน์ไปหนองคายอ่ะ
วันละหนึ่งร้อย
มาทันก็
ถ้ามัน
กล่องร้อย
ไม่ได้กินเนาะ
พ้นหนองคายไม่ได้ตอนนี้มันส่งได้ยาวแล้ว
กว่าๆนะคะ เกือบสองร้อย
ใช่ เพราะว่าตอนข้ามจะข้ามไปยังไง
ไม้ตัวไหนก็ได้เผ็ดก็ได้บ่เผ็ดก็ได้
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อิเอ๋อชาแนลด้วยนะคะ
ว่ายเอาน้ำเย็นมาเถือหลัง
สวัสดีค่ะ